ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะครับ คันนี้ใหม่จริงๆนะครับ Ducati Monster แปดสองหนึ่ง นะครับ คันนี้เป็นตัวจอสีแล้วนะ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะครับ วิ่งมาแค่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด กิโลเท่านั้น วิ่งน้อยมากนะครับ สีเหลืองนะครับ สวยจริงๆนะครับ สีเหลืองจากโรงงาน เดี๋ยวผมพาชมความใหม่เลยครับ คันนี้ใหม่จริงๆ ครอบเบาะมีมาแล้วนะครับ ลองสังเกตนะครับ จุดมาร์คทุกจุดนะครับ จะมีรอยแต้มอยู่เลยนะครับ คันนี้ใหม่มาก นี่ครับ รอยมาร์คตามจุดต่างๆนะครับ น้ำมันเครื่องใสปิ๊งเลย น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายมานะครับ นี่ครับ มีของแต่งนะครับ กันล้มข้างนะครับ Evotech กันล้มแกนล้อหน้า Evotech นะครับ มีกันล้มแกนล้อหลังนะครับ Evotech แล้วก็มีสปูน Evotech นะครับ สวยมากนะครับ ใหม่มาก ตัวรถเป็นสีเหลืองเฟรมสีดำนะครับ กาดหม้อน้ำ อาร์ เอ็น จี นะครับ ยางหน้าหลัง Pirelli Rosso ทรี นะครับ อันนี้เป็นยางติดรถนะครับ สภาพใหม่มาก ดูครับ หาอยู่รีบเข้ามาชมกันเลยนะครับ คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนรับรองได้นะครับ ดูฝั่งนี้ครับ ดูมาร์กต่างๆนะครับ เป็นไงครับ สีถังน้ำมันนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ มีกันลอยกันรอยถังน้ำมันมาให้แล้วนะครับ ใหม่จริงๆนะครับ นี่ครับ Pirelli Rosso ทรี รถสมบูรณ์นะครับ คู่มือ book service อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับท่านที่สนใจนะครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ เค พี โปร ซูเปอร์ไบค์ ดอท คอม นะครับ หรือว่า Facebook ไอ จี ไลน์ เค พี Pro Superbike นะครับ หรือว่าโทรตรงเข้ามาก็ได้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ